สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ
ครับผม
วันนี้มีเมนูแซ่บๆครับผมให้เชฟคานลังสรรค์กันมื้อนี้ครับมื้อนี้ผมผัดพริกแกงเผ็ดโพด
<laughs>
<laughs> โอ้
ตะไคร้อยู่ไหน
ครับแต่ว่าแซ่บในในคุนะ
นี่ไง ในคุนะรู้จักไหม
เห็นไหมรู้จักไหมตะไคร้ในคุนะ เออ
เขาเรียกกะละมัง
<laughs> เออนี่ครับเชฟคานสิเฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
ผัดเผ็ดครับ
ผัดเผ็ดเนาะผัดเผ็ดหมูป่าครับผม
ผัดเผ็ด หมูป่า
หมูป่าของแท้ครับผมมาจากนราธิวาสครับผมนี่
ก็จีเสียบเนาะอ๋อนั่นเลย
ตัวตัวนี้ประมาณเก้ากิโลไอ้คานเพิ่นว่า ตัวบ่ใหญ่ปานใด
โอ้นิ่มขนาด
ขอหอมหน่อย
ฮะ
ขอหอมหน่อย
หืม
ห่วยยังเว้นอยู่
ไม่หอม
<laughs> อ๋อต้นหอมบ่โอ
ต้นหอ้ม
ยอย่าว่า
หอมผักชีหรือหอมแดง
หอม
<laughs>
หอมผักชี
หอมบัว
ไม่มี
หอมจะใส่ยำ
ไปซื้อไปซื้อ
ร้านปตา
เออโอ้มาละกินกับ คักเลยนี่นี่ครับผม โอ้คักหนังมันพอดีเนาะไอ้คานเนาะพอดีคักเลยเลยนี่
อืมพอดี
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดแบบกึดๆเลยฮะนะ
นี่สิขักอยู่เลยเนี่ยได้การอยู่เลยมาจากทางไหน
แต่เพิ่นว่าลวก นราธิวาส
ป่าครับ
แต่เพิ่นว่าลวกน้ำก่อนเด้อจังผัดฮะไอ้คาน
เอาไหนน้ำปลา
ลวกน้ำร้อนฮะนะ
อืม
ลวกน้ำร้อนก่อนจังผัดเพิ่นว่าได้การเลย
มันเสียตึงบ่
แม่นแม่น มันสิบ่กุยปานใดเพิ่นว่า
อืม
เออ โอ้แต่ว่ามักแบบหนังเนื้อติดหนังนี่นะคักๆเลย แล่นก็มีเด้เราเอา
นะ
เออ <laughs> แล่นก็มีเราอ่ะหมูป่าก็มีเราอ่ะ โอ้เอาโอเคครับรอชมฝีมือเชฟคานครับผม
ครับผมเดี๋ยว
บ่ได้ชิมฝีมือเชฟคานดนละ ว่างบ่ตรงกันครับช่วงนี้
หมู หมูสดิ้งครับ
หมูสดิ้งหมูแม่คะนิ้ง
ไม่กันนิ่ง
<laughs> เอาออกจากช่องฟิตเมื่อกี้นี่ครับผม <laughs> โอเคครับผม นี่ครับ ก่อนมาพัดเฮากับลวกซะก่อนครับผมนี่ครับ ลวกพอหมาดๆหน่อยฮะเนาะ หมาดๆไปพัดเลยอุ้ยได้การเลยนะครับผมมาทีนี้
ดับข้าวจังหน่อยครับหมูป่า
แม่นดับข้าวจักหน่อย มีตะไคร้ครับผมแล้วก็ใบมะกรูดเนาะน้ำลวกเฮา
ครับ
อู้เชฟคานบ่ต้องห่วงครับผมในการ ช่วงนี้เฮายังบ่มีเมนูปลาน้ำโขงเลยเนาะช่วงนี้เนาะเออจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยต้องจัดแล้วล่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องจัด
โอเคครับผม
ไม่น่าไปเอาดิ้นเท่าๆเลย
ปลาปลาปลา
อยู่หน้าวัดมหาธาตุ
ปลาอีก่ำวะ
อืมไปอีกแล้ว
อ๋อ ครับ โอเคครับผมรอชมครับผมเมนูแซ่บๆจากเชฟคาน นี่ครับ
ผลง่ายทีมละฉลอง
โอ้ สุดยอดสุดยอดเครื่องแกงเอารอชมบ่านี้
ไปให้หยุด
สูตรเชฟคาน
และสุดที่ห้องน้ำ
อืม
หยบว่า
โอ้มีมะเขือพร้อมครับวันนี้ใส่มะเขือเพิ่มความแซ่บจักหน่อยครับผม ฮะไม่ใส่หมูนี่ อ๋อ
ผู้ปกครองมานำ
เฮ็ดได้เด้แต่กินบ่ได้เด้เพิ่นกินคีนเพิ่นว่าเพิ่นกินคีน
ชิมได้
ซิมได้ คีนอยู่บ่เชี่ยวคีนอยู่บ่โอ้บ่หนาเลยเนาะ
เย็นแต่ว่าเกลี้ยงจาน
คีนเนี่ยว่าเกลี้ยงเลย นี่ครับผมเริ่มแล้วครับผมเริ่มแบบนี้ ใส่จานครับผม ปาดหอมไปสามบ้านแปดบ้านครับผม พริกแกงสูตรเชฟคานนะครับ นี่ เตาฟืนพัดทีนี้ครับผมกลิ่นมันสีหอมไปพิเศษพะนะ นี่ครับ โอ้ยหอม หอมจะแสบดังเลยว่ะที่นี่นี่ครับอันนี้เครื่องแกงสูตรบ้านๆนะครับผมครับ แต่ว่ามือนะเฮาใส่พริกแกงใต้ครับผมนี่อันนี้สูตรพี่คานบ้านๆเลย อืม ใจการครับผม เอา ผัดผัดผัด นี่ครับเชฟคานคนเดิม เพิ่มเติมดีกรี <coughs> เอาแล้ววะ <coughs> อืม
แซ่บค่ะ
อืม เฮ้ย <coughs> เชอรี่อยู่วะ <coughs> พ่ออีลี่มากิน <coughs> หมูป่า นี่ครับ โอ้ยสุดยอดครับผมนี่ ไฟเฮาอยากจ้าโพดเนาะเออพอดีสามี นี่ละเติมน้ำจักหน่อยน้ำล้างครกเนาะเออว่านี่ นี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด เบิ่งเครื่องอะอันเนี้ยครับผมเครื่องกันลายขนาด มะเขือลงไป นะครับ
สูตรไปสูตรมันเด้อแล้วแต่
เออแม่นอะไรแซ่บเฮาเฮ็ดเลยเออ
อืม
บ่มีสูตรตายตัวเนาะ
ครับ
คือว่าแซ่บระบายโลดตาทอนสนใจแล้วตาทอนสนใจหมูป่าแล้ว หนึ่งหนึ่งข้าวเหนียวกินข้าวผัดเผ็ดหมูป่า
ข้าวเจ้ายังสุกบ่ทัน
เออ เนี่ยน้องขนคนดิคนหม้อดิคนกระทะดิ คนเป็นไหม สวัสดีข้าก่อนสวัสดีข้าก่อน โอ้ใส่แว่น very good เบย ฝรั่งโคกว่ะ <laughs> เริ่มปรุงครับผมอันนี้เริ่มปรุง นะครับ อ่า
กลิ่นหอม
วันน่ากินหอมเพิ่นสนใจได้ฮะเนาะ
กระชายใส่แล้วเหรอ
นี่ครับ
ไม่มี
นี่ไง นี่เด็กก็มาถามเขา
เอาบ่เออเอามาใส่เนี่ย
เออนี่ครับน้ำมันหอยลงไปแล้ว
ซอยหาอยู่ก็ซอยบ่เห็น
ผู้ใดจะไปทางนอกมันคือหมอเอ้า
ซอยมาใส่เนี่ย
น้ำมันหอย นี่ครับ
ปรุงก็ได้พาดใหม่ได้จากเอาใส่เอ้านี่
ว่าลืมว่าซื้อมาเมื่อนั้น ใส่น้ำจังหน่อยเนาะเอาสูตรเปียก
เออเอาสูตรแบบไอ้
กินกับข้าวเจ้าเนาะ
กินกับข้าวเจ้าจังหน่อยได้น้ำได้จำน้ำจังหน่อยนะ
อืม
เออ นี่ละโอเคครับผม เอาเขาได้กระชายมาเพิ่มครับผมมาทีนี้ ครบสูตรเลยมาทีนี้กระชาย
ใช่กระบอกอยู่ในถังน้ำแข็ง
เออ ครับใส่กระชายลงไปครับผมอันนี้นี่ ครบเครื่องครับผมมาทีนี้ บู๊ยหอม ได้การได้การ
ตอนเที่ยงมันก็กินนั่นเอฟซีแม่
เมื่อเท่านั้นพี่น้องเอ้ยวันนี้ ครับ ผัดเผ็ดหมูป่าครับผมสูตรเชฟคานครับมื้อนี้ นี่ นกเจ้านกเจ้าผงนัวครับผงนัวขาดบ่ได้ครับผมนี่ <laughs> นี่ครับผงนัวลงไป นี่ละ
ใส่ลายเรียบร้อย
ใส่ลายเสียบลายสปอนเซอร์ต้องเข่าเข้าแล้วมั้งนี่ <laughs> น้ำตาลเล็กน้อยครับผม อ่า ผัดเผ็ดต้องมีน้ำตาลสักหน่อยเพราะว่าเครื่องแกงมันออกเค็มๆเนาะ ใส่น้ำตาลสักหน่อยครับผม นี่ครับ ซีอิ๊วขาวลงไปนี่ครับผม
น้ำมันหอยบ่ใส่บ่
ใส่แล้วใส่ก้อนหมูแล้วน้ำมันหอย นี่ครับซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย น้ำตาลผงชูรส ดูเว้ยบัดทีนี้
ขาดคักหยังวะ
รู้สึกว่าสีครบแล้วนะนี่
อืม
กระชายก็ใส่แล้ว ยังผักกะเพราเด้กับพริกหยวกเด้
ครับผมเลย
เออยังผักสีเขียวอยู่ โอ้ตาทอนมายืนเฝ้ากระทะเลยมื้อนี้ <laughs> โอ้บ่หิววันใด <laughs> เออพริกหยวกใบมะกรูดบัดทีนี้ ใบมะกรูดใส่สุดท้ายเนาะ
ครับ
โอเคครับผมจัดไป
จักสูตรใด
นี่ โอ้สูตรมั่วเฮาฮะมั่วแต่แซ่บแน่นอนมาตรฐานอยู่แล้ว นี่ละบ่มีสูตรตายตัวกับเขานะ ไปกันว่านี้ ใบกะเพราใบมะกรูดลงไปเลย
ว้าวคือหอมมาแล้วบัดนี้
ว้า สุดยอด ตักไปให้แม่ซิมน้ำจักหน่อยครับผมครับ
เครื่องลายปานนี้
เอ้ย สวดถาด ใบกะเพรามาวัดทีนี้เอา
เดี๋ยวเย็นๆให้มัน
ว่าให้มันยุบจักหน่อยก่อนเนาะ นี่ครับผมนี่ครับใส่ใบกะเพราครับผมนี่ สูตรใหม่หน่อยฮะเนาะสูตรใหม่เติมใบกะเพราครับผม
ลองเปลี่ยนดูครับ
โอเคจัดไปครับผม
โมเมนต์เปลี่ยนเสร็จโหแต่ผ้าอะไรใส่ใบกะเพรามึงเนาะ
เออ นะ
อ่าน้ำเขายังเหี่ยเนาะ
จัดไปแมน เติมน้ำจักหน่อยป่ะ เออน้ำจักหน่อยข้างเพื่อเพื่อจ้ำเขาเพื่อจ้ำเขา โอ้ รายการมาทีนี้ นี่อะไรครับ ผัดเผ็ดหมูป่าสูตรเชฟคาน ขั้นตอนสุดท้ายเฮาใบมะกรูดครับ เติมน้ำมันหอยจักหน่อยเนาะเฮาเติมน้ำเนาะ โอเคครับผมจัดไป นี่ละ นี
โทรหามันในหันไปส่ง
่
ไปส่งไปแห่งไปให้ ส่งไปแห่งไปสมุทรสาครก่อน
รายการครับผม เอา
อ่า
ใบมะกรูดลงไปเบ้ยทาใส่ใบมะกรูดว่ะ <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจัดไป โอเคครับผมแซ่บแน่นอนนะผมประเทศนี้
อ่าครับบอแซ่บให้เทถิ่มด้วยครับ
เบ้ยอย่าว่า
ว่าแม่น่ากิน
อ่ะโอเคครับผมรอชิมกันครับพี่น้อง นี่
<laughs> มีการขนาด
เอาเดี๋ยวให้เชฟคานชิมให้เบิ่งครับผมมาที่นี้ กินเองต้องชิมก่อนเพื่อนนะครับผมไม่งั้นคนอื่นจะเป็นภาระนะครับ <laughs> คนอื่นจะเดือดร้อนนะครับ
ม่วนไหนลูกปากไหน
เออต้องเป่าก่อนได้ตุ๊กตาบอกเออ เออ ไปไหนได้การ
อืม
พริกหยวกใส่ห้องมาที่นี่ เบ้ย อาชิมหยา
โม่
โอ้บอกกล้ากินเพราะ
บ่อยาก
บ่อยาก
บ่มัก
อืม
โอ้ยหอดเลยฟุดอ่ะอาทอนใส่แล้วทางนี้อาทอนชิมมันกันนะ
เป็นแบบแซ่บ
แซ่บบ่โอ้แซ่บเนาะได้การ
แซ่บแซ่บ
ฮอนฮอนเต้เต้มาชิมมึงดูนี่
เนี่ย
เออหมูป่าไปแล้ว
หมูป่าป้า
ทีเด็ดที่แล้ว
บาทเลย
มาแต่ในลาที่บ้านเนี่ย
อืม
หมูป่านาราธิวาส มาจากไสครับนี่
ไก่ไก่ไก่ภาคใต้ไปแล้ว
ภาคใต้โห
เออ
โอ้
ไปอะไรตุเชียนในการวะ
เออเคอรี่มา
พวกพวก
เออฮะ
แล้ว
โอ้เชฟน้ำฝนทอดไข่
น้ำผลทอดไข่
พูดอ่ะโอ้เดี๋ยวไปถ่ายเชฟน้ำฝนชิมชิม ถ่ายทางนี้ชิมก่อนไปไหนเต้
หมูป่า หมูป่าเคอรี่การบินไทย
โอ้ครับครับครับ
ส่งห้อนเฮือน
ได้การวะ
ในการเลยครับ
เออ
ต้องแควดีๆแน่หน่อย
ต้องเคี่ยวดีเองหน่อยเนาะเออหมูป่าหนังมันจะกึดๆจักหน่อยเด้ เออ มาครับพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันเด้อครับผมมาที่นี่ครับนี่
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
ผัดเผ็ดหมูป่าแซ่บๆแล้วกัน
ยำมะฮุ่งยำหอยก็เลือดรอตจอ
เหลือแต่จาน <laughs> โอเคครับเอาเบิ่งเชฟน้ำฝนเอ้าเสร็จหรือยังนี่เร็ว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  โอ้ย
ตาเอง เฮ้ย
ฝรั่งทอดไข่ก็เป็นเว้ยโอ้ที่นี่ ได้กินบ่เนาะ
ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวค่ะใจเย็นๆค่ะแล้วก็เอาจานออกมา
เออเอ อ นี่
โอ้
very good ก่อนนะฝน very good
Very good.
เอ้ยไปไปที่ขี้เข่าครับผมมาที่นี่มาพี่น้องแต่งผ้าขาวผ้าหน้ามากินน้ำกันครับผมมาที่นี่ แซ่บๆน้ำกัน
อร่อยมากเลย
เจอกันคลิปหน้าครับผมเฮามันไทบ้านครับผมสวัสดีครับ ต้องขอบคุณเชฟฝีมือเชฟคานครับวันนี้
กินทางนู้นค่ะ
ไม่ได้เจอกันโดนครับผม
ป่าแซ่บเลย
เดี๋ยวเจอเมนูปลาน้ำโขงเนาะจังหน่อยเนาะ
จังมือจังมือ
จากมือจากมือครับผมนี่
ฮอดงานอยู่บ่ฮอดสิบนาทีอยู่บ่
รายการครับผม